ค่ะค่อยๆเดินมานะคะ ระวังลื่นนะคะ
มีก้อนหินด้วย
อืม
นับดูดีนะ
ก็พาน้องกิ๊ฟมาสัมผัสถ้ำ
ลองขาล่างเนี่ยจะได้รู้ว่าพื้นเป็นตรงไหน
โอ๊ย เจ็บ
โอเคไม่ต่ำกว่า
อืม
บอกอาโกกิฟก็ ไปเดินถ้ำ
ค่ะด้านหน้านะคะ ก็จะมีหินนะคะ ให้ทุกท่านเอียงข้างเข้านะคะ
เหมือนไม่อยากออกมา
พี่ลองหัวลูก
รู้สึก อยากอยู่เลย
ค่ะ ค่อยๆเดินมานะคะ ระวังสะดุดหินล้มนะคะ
ตรงนี้แหละ
แล้วก็มีหินด้านบนนะคะ ทุกท่านก็ระวังศีรษะด้วยนะคะ
โอ้โห
มีเห็นแล้ว
ตะแคงข้างนะ
มีเป็นปกติตรงนี้
ก็
อืม
เดี๋ยวค่อยวางเจ็บ
ละเอียดของ
ดีนะ
อาหารเก่ง อาหารเก่ง
ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ
ยายบอกเหนื่อย
ค่อยๆปีนลูกดีๆกอดกิ๊บ
ค่ะค่อยๆขึ้นมานะคะ ระวังลื่นนะคะ ตรงนี้จะลื่นนะคะระวังด้วยค่ะ ค่ะ ค่อยๆเดินขึ้นมานะคะ ระวังลื่นนะคะ
จับขึ้นน้ำ
ต้นทาง
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เจ็ดนะคะ คือห้องโถงทางออกนะคะ ด้านหน้าของทุกท่านคือพระเจดีย์หรือว่าพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของพระพุทธเจ้าค่ะได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะคะ ให้ทุกท่านพนมมือแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่ทุกท่านได้ขอจะได้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
สาธุ
ค่ะขอเชิญทุกท่านขึ้นมาด้านบนนะคะ
เดิน
ค่ะ
ขาเหยียบไม่เต็ม
ซ้ายมือทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นทางออกนะคะ ขอเชิญทุกท่านเข้ามาด้านในนะคะ
โอ้ โห ไหว
อย่าอย่าเก็บหินตรงนี้นะมันยกเยกยกเยก
รออีกไหนของนี่
อืม ค่อยๆค่อยๆลูกระวัง
เดินชิดซ้ายไปเดี๋ยวนะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่แปดนะคะคือจุดสุดท้ายค่ะ คือห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาขอขมาลาโทษท่านก่อนขึ้นสู่ เมืองมนุษย์นะคะ ค่ะสิ่งใดที่ทุกท่านได้ล่วงล้ำหรือว่าได้ล่วงเกินในถ้ำแห่งนี้นะคะ
ให้มีจะได้ล่วง เกินหรือการ
ก็ให้ทุกท่านนะคะ ขอขมาลาโทษท่านก่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ
พูดจาบ่เพราะอันใดและเดินทางอันใด ลูกหลานเว้าอันใดผิดกับลูกหลาน
ท่านรู้จัก เกินโดยใช้วาจาไม่เหมาะสม
โทษขออภัยมาเด้ อขออันใดผิดก็อภัยลูกหลาน
ลูกช้างขอเข้ามาลาโทษ
ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเด้ออยากมาเห็นอยากมาส้ม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเออ
ไปได้มีความสุขความเจริญสาธุ
ขอเชิญทุกท่านขึ้นมาด้านบนนะคะ ระวังหินด้านบนเลยนะคะ
อืม
ระวังศีรษะแล้วก็หลังทุกท่านด้วย
ขอขอคนในลูกทายลูกหลานขอ
โอ้ขอบคุณ
นะคะ
ทายไปเบิ่ง
ค่ะ นี่แหละ
เด้อ
ธรรมดา
ดีๆนะ
หลานขอไปส่งไปพ่อได้บอกหมู่มาเที่ยวมาหยัง
อืม
ตรงนี้นะครับยาย
ระวังศีรษะแล้วก็หลังด้วยนะ
ไม่บังหัว
อืมน้องกิ๊บไม่ได้ค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะลูก
ไป กูขึ้นไปก่อนนะ
ค่ะมีเชือกอยู่ทางด้านขวามือเดินประคองขึ้นได้นะคะ
อืม นี่มันห่อนแม่เป็นยังไง โอ้ห่อน
ข้างนอกจะร้อนมากนะคะ
อืมเนาะเขาอยู่ทางในเย็นเย็น
อืม
เออฮะ
ก่อนก่อนหน้าไม่ไม่มีกันไดขึ้น
ก็หายใจสบายเลย
ก่อนหน้า หัวด้วยลูกเออหัวสีส้นเออ ตัวเองอ่านยาวเลย